มีใครเป็นเหมือนหมอเอกบ้างตอนเด็กๆนะครับหมอเอกคิดว่าวัดพระธาตุพนมตั้งอยู่ใจกลางเมืองนครพนมเหมือนอย่างพระบรมธาตุอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชพระปฐมเจดีย์หรือพระธาตุลำปางหลวงที่จังหวัดลำปางแต่พอโตขึ้นนะครับได้เรียนหนังสือจนได้มาทำงานนะครับถึงได้รู้ว่าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับทุกคนโดยพระธาตุพนมนี้เป็นปูชนียสถานที่สำคัญเป็นศูนย์รวมใจของชาวนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงนะครับรวมถึงประเทศสปปลาวด้วยนะครับทุกคนหมอเอกพาคุณพ่อคุณแม่และพี่สาวมากราบสักการะพระธาตุพนมวันที่ไปนะครับโอ้โหคนเยอะมากๆและที่สำคัญคือเป็นวันที่ฟ้าครึ้มมีฝนตกโปรยปลายเนื่องจากเป็นช่วงที่มีพายุเข้านะครับถึงแม้ท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจแต่ก็ไม่อาจห้ามแรงศรัทธาของผู้คนที่เดินทางมาสักการะองค์พระธาตุพนมได้นะครับคุณแม่และคุณพ่อมีโอกาสได้ถวายผ้าห่มองค์พระธาตุพนมด้วยซึ่งพระอาจารย์ก็ได้นำพาเดินทักษิณาวัตรอธิษฐานจิตโดยรอบองค์พระธาตุนะครับนับเป็นมงคลอย่างสูงสุดเลยครับเพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยมาสักการะพระธาตุพนมบ้างต้องหาโอกาสมาสักการะนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตที่นี่มาแล้วก็จะพบแต่ความสุขความเจริญและความประทับใจอย่างแน่นอนครับหมอเอกฟันธง